ถ้าให้เจ้าเลือกวิญญาณอมตะตนหนึ่งและทำพันธสัญญากับความสามารถของมันเจ้าจะเลือกวิญญาณอมตะตนใดจะเป็นราชามังกรโบราณ S7 ผู้มีพลังทำลายล้างฟ้าดินหรือจะเป็นอัศวินมังกรโบราณ S7 ผู้บัญชาการคนนับหมื่นหรือจะเป็น C ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยกฎธรรมชาติซอมบี้ธรรมดาระดับ 4 ตอนนี้ข้ามองไปยังราชามังกรโบราณและอัศวินมังกรโบราณรู้สึกลังเลอยู่บ้างเพราะการทำสัญญากับหนึ่งในสองตนนี้ก็จะทำให้ข้าไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้ทว่าในตอนนั้นเองในหัวก็พลันมีเสียงเครื่องจักรดังขึ้นยินดีด้วย host ท่านได้ผูกกับระบบซอมบี้สุดแกร่งแล้วเพียงเลือกทำสัญญากับซอมบี้ธรรมดาก็จะสามารถพัฒนามันให้เป็นสายเลือดเจียงเฉินได้ข้าไม่ลังเลเลือกทำสัญญากับซอมบี้ทันทีจากนั้นก็เข้าร่วมหน่วยรุ่งอรุณขณะนั้นณเมืองร้างนอกเมืองฉินหลายสิบลี้ฉินเฟิงพูดกับข้าว่าหวังอวีเมืองที่ทรุดโทรมข้างหน้านั่นคือสนามฝึกของเจ้าผมต้องทำอย่างไรครับสังหารอสูรในเมืองให้หมดฉินเฟิงตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมสังหารให้หมดสีหน้าข้าพลันเคร่งเครียดขึ้นในตอนนั้นเองบูเสียงลมหวีดหวิวดังมาต่อจากนั้นร่างโปร่งแสงร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าข้าอย่างเงียบเชียบเป็นหานอี้ที่กลายร่างเป็นวิญญาณอมตะนั่นเองท่านหัวหน้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับในเมืองมีอสูรเล็กระดับทองแดง120 ตนและอสูรคลั่งระดับเงิน3 ตนสุดท้ายหานอี้มองมาทางข้าจำนวนอสูรมีมากกว่าที่คาดการไว้หวังอวีคนเดียวอาจจะไม่สามารถกำจัดพวกมันทั้งหมดได้ได้ยินดังนั้นฉินเฟิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยปกติแล้วเมืองขนาดนี้มีอสูร10-20 ตนก็ถือว่าเยอะแล้วเห็นได้ชัดว่าจำนวนอสูรในเมืองนี้เกินความคาดหมายของพวกเขาไปมากอย่างไรก็ตามสนามรบไม่ใช่การประลองฝีมือหากไม่ระวังก็อาจตายได้ระดับทองแดงระดับเงินระดับทองคำพวกนี้ยังคงหวาดกลัวกลยุทธ์คลื่นมนุษย์อย่างมากอสูรกว่า100 ตนกรูกันเข้ามาแม้แต่ฉินเฟิงผู้เป็นยอดฝีมือระดับทองคำก็ยังรู้สึกกังวลอยู่บ้างและในขณะที่ฉินเฟิงกำลังคิดว่าจะเปลี่ยนสถานที่หรือไม่ข้ากลับพูดขึ้นก่อนว่าท่านหัวหน้าผมอยากลองดูครับได้ยินดังนั้นทุกคนต่างประหลาดใจโจเยเว่และอูเหลยยิ่งเกลี้ยกล่อมอย่างจริงจังเพราะการฝึกไม่ใช่การส่งไปตายไม่จำเป็นต้องมาตายที่นี่เลยทว่าในตอนนี้ ข้าถูกอสูรระดับทองแดงกว่า100 ตนที่นี่ดึงดูดจนไม่อาจขยับหนีไปไหนได้เพียงแค่ปลดล็อกพรสวรรค์ควบคุมสายฟ้าก็ทำให้พลังโจมตีของข้าเทียบเท่าระดับเงิน6 ดาวแล้วถ้าปลดล็อกพรสวรรค์ช่วงชิงอีกเล่าอีกอย่างด้วยคุณสมบัติของเจียงเฉินก็ใช่ว่าจะไม่สามารถทำได้คนเดียวสังหารอสูรทั้งหมดในเมืองเพียงแต่ต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นผมยังอยากลองดูครับแต่พวกท่านวางใจได้ถ้าผมไม่ใช่คู่ต่อสู้จริงๆจะรีบถอยออกมาทันทีแน่นอนเมื่อได้ยินข้าพูดเช่นนั้นฉินเฟิงและคนอื่นๆอีก3 คนสบตากันจากนั้นก็เอ่ยปากเตือนว่าเอาล่ะงั้นก็ลองดูแต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อนการตัดสินใจของเจ้าน่าอันตรายมากแม้แต่ข้าเองเมื่อเผชิญหน้ากับอสูรจำนวนมากขนาดนี้ก็อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ขอบคุณครับท่านหัวหน้าผมจะไม่เสียสละโดยเปล่าประโยชน์พูดจบข้าก็หันหลังเดินไปยังเมืองเล็กๆเมื่อเห็นภาพนั้นอูเหลยก็พลันยิ้มออกมา การตัดสินใจของเจ้าหนูนี่แม้จะบุ่มบามไปหน่อย แต่ความกล้าหาญนี้ก็น่าชื่นชม จริงด้วย เห็นเขาแล้วข้าก็นึกถึงตัวเองในตอนนั้น ก็ยังโง่เขลาเบาปัญญาเหมือนกัน ชอบทำอะไรหุนหันพลันแล่น หลังจากฉินเฟิงถอนหายใจแล้ว ก็สั่งการด้วยเสียงทุ้มว่าทุกคนซุ่มเข้าใกล้ โจเยเว่เตรียมโล่ต้านเวทให้พร้อม ในจังหวะสำคัญสวมให้หวังอวี หานอี้ เจ้าถนัดการซ่อนตัวก็ให้ซุ่มอยู่ในเงามืด เมื่อเจออสูรที่หวังอวีรับมือไม่ไหว ก็ช่วยเขาสกัดอสูร ส่วนเราสองคนก็เตรียมพร้อมบุกเข้าไปในเมืองตลอดเวลา เพื่อพาตัวหวังอวีออกมา พูดจบ ร่างกายของฉินเฟิงก็เริ่มมีแสงสีดำปรากฏขึ้น ทั้งร่างเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ในพริบตา เขาก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงสูง 4-5 เมตร อสูรยักย้ายวิญญาณอมตะระดับ B ถนัดด้านพละกำลัง หลังจากฉินเฟิงรวมร่างกับวิญญาณอมตะแล้ว ก็มีพลังวิญญาณอีกสองสายระเบิดออกมา รองหัวหน้าอูเหลยพลิกเปลี่ยนร่าง กลายเป็นยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวสูงพอๆกับอสูรยักษ์ย้าย สมาชิกหญิงคนเดียว โจเยเว่ก็กลายสภาพเป็นครึ่งวิญญาณคล้ายกับหานอี้ ร่างกายค่อนข้างเลือนราง ผมยาวสีเงินยาวสยายถึงเอว ดวงตาก็เปลี่ยนเป็นสีเงิน และในตอนนี้ข้าที่รวมร่างกับเจียงเฉินแล้ว ก็ได้เข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้ว เบื้องหน้าของข้าคือหอนาฬิกาโบราณ เข็มนาฬิกาขนาดใหญ่หยุดอยู่ที่ 4:25 นาทีราวกับว่าเวลาได้หยุดนิ่งอยู่ที่นี่ ทันใดนั้น ตึงตึงตึงเสียงระฆังทุ้มต่ำกังวานดังขึ้น ม่านตาข้าหดเล็กลง ก็เห็นเงาดำร่างแล้วร่างเล่าบินออกมาจากหอนาฬิกา พุ่งเข้ามาหาข้า มีจำนวนมากถึง 40-50 ตน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นรูปร่างเตี้ยเล็ก ทั้งตัวดำสนิท แต่กลับมีปีกเนื้อสีดำคู่หนึ่ง บนหัวมีเขารูปโค้งคู่หนึ่ง แหลมคมยิ่งนัก อสูรเล็กอสูรชั้นต่ำ แต่พลังที่แท้จริงก็เพียงพอที่จะบดขยี้ผู้ทำสัญญา 4. ผู้ทำสัญญากับวิญญาณอมตะระดับ 4. ข้อมูลที่เกี่ยวข้องปรากฏขึ้นในใจข้าอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้นสองมือก็รีบประสานอินทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องสะเทือนฟ้าดิน ปรากฏสายฟ้าหลายสิบสายบนท้องฟ้าเหนือเมือง ดุจทันสวรรค์ฟาดลงมา สังหารอสูรเล็กหลายสิบตนให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา เมื่อมองดูการแจ้งเตือนความคืบหน้าภารกิจที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้าก็ยิ้มอย่างพอใจ แค่กวาดล้าง monster รอบเดียวก็สำเร็จไปเกือบครึ่งแล้ว ใกล้จะปลดล็อกทักษะต่อไปแล้วทว่าเสียงการต่อสู้ปลุกทั้งเมืองให้ตื่นขึ้นโดยตรง ครั้งนี้อสูรเล็กระดับทองแดงปรากฏตัวขึ้นจากทุกทิศทุกทาง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีอสูรคลั่งระดับเงินอีก3 ตน โจมตีมาจากทิศทางต่างๆ พวกมันถนัดด้านพละกำลังและการป้องกัน แม้จะไม่ถนัดเวทมนต์ แต่การโจมตีทางกายภาพล้วนๆก็น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ข้าคิดจะใช้แผนเดิมโดยไม่รู้ตัว ใช้พลังสายฟ้าต่อสู้กับศัตรู ทว่าอินยังไม่ทันประสานเสร็จ ความรู้สึกว่างเปล่าก็ถาโถมเข้ามา ในใจแย่แล้ว พลังวิญญาณไม่เพียงพอที่จะใช้เวทสายฟ้าอีกครั้ง ใจข้ากระตุกวูบ เพราะพลังวิญญาณของข้ามีเพียงระดับทองแดงขั้นหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีไม่สิ้นสุดแต่ไม่เป็นไร ข้าก็พอมีวิชาหมัดมวยอยู่บ้าง ทันใดนั้นก็พุ่งเข้าไปหาเหล่าอสูรเล็กที่พุ่งเข้ามา เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของอสูรเล็ก ข้าไม่หลบไม่หนี เพราะการโจมตีของพวกมันไม่สามารถสร้างความเสียหายที่แท้จริงให้ข้าได้เลยเขี้ยวเล็บอันแหลมคมก็ทำได้เพียงแค่ทำให้เกิดประกายไฟบนตัวข้าเท่านั้นส่วนข้าก็จัดการอสูรเล็กทีละหมัดในที่สุดด้วยความพยายามของข้าก็สังหารอสูรระดับทองแดงได้สำเร็จ100 ตนตามมาด้วยเสียงแจ้งเตือนของระบบภารกิจสำเร็จปลดล็อกการช่วงชิงการช่วงชิงสิ่งมีชีวิตที่เจ้าสังหารจะเปลี่ยนเป็นพลังวิญญาณเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของเจ้าประกาศภารกิจสังหารอสูรระดับทองคำ1ตนรางวัลร่างกายเปลี่ยนแปลง1ครั้งสำเร็จแล้วข้าดีใจอย่างยิ่งพร้อมกันนั้นก็เหวี่ยงหมัดทลายอสูรเล็กที่พุ่งเข้ามาตัวหนึ่งสังหารอสูรระดับทองแดง1ตนได้รับพลังวิญญาณ10 แต้มข้ารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในร่างกายทันทีกระแสไอเย็นสายหนึ่งไหลเข้าสู่สมองฟื้นฟูพลังวิญญาณให้ข้าได้ส่วนหนึ่งในทันทีไม่เลวข้าพอใจและลงมือต่อหลังจากสังหารอสูรเล็กไป10 ตนติดต่อกันพลังวิญญาณก็ฟื้นฟูจนเต็มและยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยข้าอดดีใจไม่ได้ที่แท้การฆ่าอสูรก็อัพเลเวลได้ด้วยและในตอนนี้เองเสียงแหวกอากาศก็ดังขึ้นต่อจากนั้นเงาขนาดใหญ่ก็ปกคลุมร่างข้าเงยหน้ามองขึ้นไปกลับเป็นอสูรคลั่งตนหนึ่งกระโดดขึ้นมาอยู่เหนือหัวข้าอสูรคลั่งใบหน้าคล้ายลิงบาบูนรูปร่างใหญ่โตราวกับภูเขาลูกย่อมทั่วทั้งร่างปกคลุมด้วยเกล็ดหนาเตอะส่องประกายแวววาวดุจโลหะใต้แสงอาทิตย์ในตอนนี้มันแข็งแรงและทรงพลังแขนขาทั้งสี่หดเกร็งเข้าหากันปลดปล่อยการโจมตีที่สะเทือนฟ้าดินออกมาในทันทีมาดีข้ามองอสูรคลั่งตรงหน้าโดยไม่หวาดหวั่นแม้แต่น้อยรีบเอี้ยวตัวหลบอย่างรวดเร็วกระโดดขึ้นไปในอากาศขาราวกับเคียวฟาดเข้าที่ข้อเข่าของมันอย่างแรงเคร่งเสียงเกล็ดสีดำทมิฬแตกละเอียดกระดูกขาของอสูรคลั่งกลับบิดเบี้ยวอย่างประหลาดโห่กระดูกขาถูกเตะหักอสูรคลั่งคำรามอย่างเจ็บปวดมันโบกมือหมายจะจับข้าข้ากลับใช้แรงเหยียบเข่ามันแล้วกระโดดขึ้นพุ่งไปยังดวงตาของมันอสูรคลั่งรับรู้เจตนาของข้ารีบโบกมือขวางแต่ความเร็วของข้ารวดเร็วอย่างยิ่งมาถึงตรงหน้ามันในพริบตาทันใดนั้นก็เหวี่ยงหมัดทุบไปยังดวงตาของมันภาวะหมัดนี้ลงไปเลือดสีเขียวเข้มสาดกระเซ็นไอสารเลวอสูรคลั่งร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดมือหนึ่งกุมตาอีกมือหนึ่งโบกสะบัดอย่างบ้าคลั่งหมายจะฉีกข้าเป็นชิ้นๆแต่ในตอนนี้มันแม้การโจมตีจะรุนแรงแต่ก็ไร้รูปแบบกลับทำร้ายอสูรเล็กไป 3-4 ตัวโดยไม่ได้ตั้งใจฉวยโอกาสนี้ข้าโจมตีอีกครั้งรวบรวมพลังทั้งร่างจากนั้นก็ฟาดหมัดเข้าที่หัวของอสูรคลั่งอย่างแรงเครงพร้อมกับเสียงกระดูกหักอย่างรุนแรงดังขึ้นข้าออกแรงฟาดหมัดอีกครั้งหัวของอสูรคลั่งกลับหมุน360องศาอย่างน่าประหลาดจากนั้นก็ล้มลงกับพื้นเสียงดังตุ๊บจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายก่อนตายในดวงตาข้างเดียวที่เหลืออยู่ของอสูรคลั่งยังเต็มไปด้วยความไม่เชื่อมันกลับถูกมนุษย์มดปลวกตนหนึ่งจัดการด้วยสามหมัดหนึ่งเตะทว่าในตอนนี้ในใจข้ากลับไม่ยินดีมากนักเพราะการต่อสู้ยังไม่จบอสูรคลั่งอีก2ตนมาถึงแล้วและพุ่งเข้ามาทันที ในเวลาเดียวกันพร้อมกับอสูรคลั่งสองตนที่พุ่งเข้ามายังมีอสูรเล็กอีกหลายสิบตนที่เหลืออยู่เห็นดังนั้นข้าจึงรีบหลับตาลงทันทีตั้งสมาธิเชื่อมต่อกับพลังฟ้าดินครู่ต่อมาเมื่อข้าลืมตาขึ้นอีกครั้งแสงสีม่วงในม่านตาก็สว่างวาบแล้วหายไปในเวลาเดียวกันเสียงฟ้าร้องดังสนั่นฟ้าดินสายฟ้าขนาดเท่าถังน้ำสายหนึ่งฟาดลงมาทันทีราวกับมังกรยักษ์พุ่งเข้าใส่เหล่าอสูรเปลี่ยนอสูรจำนวนมากให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตาอสูรคลั่งสองตนสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งของสายฟ้ารีบหยุดฝีเท้าพยายามหลบหลีกสายฟ้านี้แต่ความเร็วของสายฟ้ารวดเร็วอย่างยิ่งมาถึงตรงหน้าพวกมันในพริบตาไม่ถึงวินาทีพวกมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านการต่อสู้จบลงแล้วทุกคนนอกเมืองต่างตกตะลึงพวกเขารอคอยช่วงเวลาสำคัญมาตลอดแต่กลับไม่เคยรอถึงช่วงเวลาสำคัญเลยฉินเฟิงอดชื่นชมไม่ได้ข้าอยู่ในกองทัพมาหลายสิบปีแล้วอัจฉริยะที่เคยเห็นก็มีมากมายแต่ยังไม่เคยเห็นคนใหม่ที่เหมือนหวังอวีเลยสังหารอสูรไปกว่า100ตนในคราวเดียวสุดยอดจริงๆหานอี้กระซิบกับหัวหน้าได้ยินว่าปีนี้ที่เมืองหลวงมีอัจฉริยะระดับ S หลายคนไม่รู้ว่าหวังอวีจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาหรือไม่ท่านนายพลบอกว่าหวังอวีเป็นอัจฉริยะที่มีศักยภาพระดับ S พลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้ต่อให้บอกว่าเป็นระดับทองคำข้าก็เชื่อไปกันเถอะเก็บกวาดสนามรบดูว่ามีตัวไหนหลงเหลืออยู่บ้างฉินเฟิงพูดจบก็เดินนำเข้าไปในเมืองแต่เมื่อทุกคนเดินเข้าไปในเมืองกลับพบว่าข้าหลับตาสนิทหานอี้อ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ถูกฉินเฟิงรีบปิดปากไว้ชู่เบาเสียงหน่อยหวังอวีกำลังทะลวงระดับอยู่ทะลวงระดับทุกคนตกตะลึงกระทันหันขนาดนี้เลยเหรอและในตอนนั้นเองพลังวิญญาณสายหนึ่งก็พลันประตูออกจากร่างข้าสำหรับฉินเฟิงและพวกเขานั้นไม่นับว่าแข็งแกร่งแต่ก็มาถึงระดับทองแดง2ดาวอย่างแท้จริงยืนยันการคาดเดาของฉินเฟิงก่อนหน้านี้หานอี้มุมปากกระตุกเล็กน้อยเพิ่งทำสัญญาได้ไม่นานก็ทะลวงระดับข้าไม่ค่อยเข้าใจเลยต้องรู้ว่าคนปกติจะเพิ่มพลังวิญญาณจำเป็นต้องฝึกฝนวิชาหล่อหลอมวิญญาณในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบจะมีใครที่ทะลวงระดับพร้อมกับต่อสู้แบบข้าบ้างทว่าในวินาทีต่อมาหานอี้แทบจะเบิกตากว้างเพราะคลื่นพลังวิญญาณอีกสายหนึ่งประตูออกจากร่างข้ากลายเป็นระดับทองแดง3ดาวแล้วฉินเฟิงอูเลยโจเยเว่ต่างมองหน้ากันใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงหานอี้มองไปยังฉินเฟิงท่านหัวหน้านี่จะอธิบายอย่างไรอธิบายอย่างไรข้าก็ไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันรู้แต่เพียงว่านี่เป็นเรื่องดีฉินเฟิงแค่นเสียงอย่างไม่พอใจแต่ดวงตาของเขาก็ไม่ละไปจากข้าเลยในใจครุ่นคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนอื่นๆก็มองข้าราวกับเป็นของล้ำค่าเนิ่นนานผ่านไปข้าค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นสายตาคู่แล้วคู่เล่าราวกับจะกินคนท่านหัวหน้าพวกท่านนี่ข้ารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยข้าก็ไม่ใช่คนสวยอะไรไม่น่าจะได้รับความสนใจขนาดนี้เสียหน่อยฉินเฟิงชื่นชมว่าทะลวง2ระดับติดต่อกันเจ้าทำให้พวกเราได้เปิดหูเปิดตาจริงๆที่จริงผมก็แปลกใจเหมือนกันครับข้ายิ้มอย่างเขินอายอสูรระดับทองแดงหลายสิบตนและระดับเงินอีก3ตนทำให้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นก็เกินความคาดหมายของข้าเช่นกันจากนั้นฉินเฟิงก็ตบมือเอาล่ะการฝึกของหวังอวีสิ้นสุดลงแล้วได้เวลากลับค่ายเริ่มภารกิจอย่างเป็นทางการหานอี้ยิ้มพยักหน้าครั้งนี้หน่วยรุ่งอรุณของเราพักผ่อนนานพอแล้วถ้าไม่ออกปฏิบัติการอีกรู้สึกเหมือนร่างกายจะขึ้นสนิม หลังจากกลับถึงค่ายหานอี้ก็พาข้าไปที่หอพักวันรุ่งขึ้นด้วยความช่วยเหลือของหานอี้ข้ามาที่ฝ่ายพลาธิการก่อนลงทะเบียนเป็นสมาชิกหน่วยรุ่งอรุณอย่างเป็นทางการไม่นานนักชุดรบสีดำชุดหนึ่งก็ถูกส่งมาถึงมือข้านี่คือสวัสดิการที่สมาชิกกองพันล่าอสูรทุกคนจะได้รับอย่าดูถูกว่านี่เป็นเพียงชุดรบระดับต่ำสุดแต่ก็สามารถต้านทานการโจมตีเต็มกำลังของระดับเงิน9ดาวได้ราคา 500,000 เหรียญต้าเซียเชียวนะแพงขนาดนี้เลยเหรอข้าตกใจ 500,000 ไม่ใช่จำนวนน้อยๆก่อนหน้านี้ทำงานชั่วคราวทำงานหาเงินเรียนชั่วโมงละแค่8 เหรียญสำหรับข้าที่มีเงินฝากในกระเป๋าไม่เคยเกิน4หลักมาก่อน 500,000 นี่มันตัวเลขมหาศาลชัดๆ55ผลประโยชน์ของกองพันล่าอสูรไม่ได้มีแค่นี้อสูรที่เจ้าสังหารเจ้าสามารถจัดการเองได้ทั้งหมดวัตถุดิบที่ได้มาสามารถขายให้กองพันได้ราคาซื้อขายก็สูงกว่าตลาดภายนอกและของที่เจ้าต้องการก็สามารถซื้อจากกองพันล่าอสูรได้โดยตรงเช่นยาเพิ่มพลังวิญญาณและชุดรบระดับสูงกว่าอาวุธต่างๆก็จะซื้อได้ในราคาต่ำสุดของตลาดยิ่งยศสูง ส่วนลดก็ยิ่งมากเมื่อฟังคำอธิบายของหานอี้ข้าก็ยิ่งสนใจมากขึ้นไม่คิดว่าการเข้าร่วมกองทัพจะมีผลประโยชน์มากมายขนาดนี้ในตอนนั้นเองเครื่องสื่อสารในมือของหานอี้ก็ดังขึ้นเขามองดูแวบหนึ่งแล้วพูดกับข้าว่าไปเปลี่ยนชุดรบเถอะเรามีภารกิจใหม่อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันที่สนามฝึกครึ่งชั่วโมงต่อมาข้าเปลี่ยนเป็นชุดรบใหม่เอี่ยมมาถึงสนามฝึกชินเฟิงตบมือเบาๆทีหนึ่งทำให้ทุกคนหันมามองเขาภารกิจครั้งนี้พิเศษมากเพราะพลังงานในเมืองเริ่มขาดแคลนมากขึ้นหลายคนมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าและน้ำประปาเราต้องไปยังโรงไฟฟ้าที่ถูกอสูรยึดครองเพื่อนำแบบแปลนการออกแบบกลับมาที่นั่นมีอสูรเพลิงระดับทองคำ2ตนที่รู้แล้วธาตุระดับเงินอีก10กว่าตนและอสูรเล็กอีกหลายร้อยตนขณะที่เขาพูดสีหน้าของทุกคนก็เคร่งเครียดขึ้นภารกิจของเราครั้งนี้ไม่ใช่การสังหารอสูรทั้งหมดแต่คือการหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดมิฉะนั้นเราจะตกอยู่ในอันตรายพูดพลางรถจี๊ปออฟโรด2คันก็ขับมาจากไกลๆฉินเฟิงมองดูแวบหนึ่งจากนั้นก็ส่งสัญญาณให้พวกเราขึ้นรถและพูดถึงรายละเอียดภารกิจเพิ่มเติมบนรถในเวลาเดียวกันที่เมืองหลวงพยัคฆ์ตาขาวก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งเจ้าแน่ใจนะว่าหวังอวีไอ้นั่นออกจากค่ายไปแล้วไปปฏิบัติภารกิจหลังจากวางสายโทรศัพท์แววตาของพยัคฆ์ตาขาวก็ฉายแววซับซ้อนแต่ไม่นานก็ถูกแทนที่ด้วยความแน่วแน่จากนั้นก็โทรออกไปยังอีกหมายเลขหนึ่งเป้าหมายออกจากค่ายกองพันล่าอสูรแล้วอีกสักครู่ข้าจะส่งตำแหน่งโดยละเอียดให้พวกเจ้าจำไว้ถอนรากถอนโคนอย่าให้มีคนรอดคนที่เกี่ยวข้องกับมันก็ห้ามปล่อยไปครึ่งวันต่อมารถยนต์จอดอยู่บนที่รกร้างพวกเราก็ค่อยๆคลานไปถึงนอกโรงงานในตอนนี้มีอสูรเล็กเพียง10กว่าตนเดินเตร็ดเตร่อยู่ในโรงไฟฟ้าอย่างกระจัดกระจายราวกับกำลังลาดตระเวนไอ้พวกเดรัจฉานนี่ไม่ชอบแสงแดดดังนั้นเราจึงฉวยโอกาสตอนนี้แอบเข้าไปในห้องเก็บเอกสารเพื่อหาแบบแปลนไม่น่าจะยากชินเฟิงหยิบแผนที่ออกมาพบว่าตำแหน่งห้องเก็บเอกสารอยู่ไม่ไกลและไม่มีอสูรเล็กเฝ้าอยู่หัวหน้าครับผมไปเองครับหานอี้อาสาวิญญาณอมตะของผมเป็นประเภทวิญญาณถนัดการซ่อนตัว หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งฉินเฟิงก็พยักหน้าระวังด้วยจากนั้นหานอี้ก็รวมร่างกับวิญญาณอมตะหลังจากหลบการลาดตระเวนของอสูรเล็กกลุ่มหนึ่งก็แอบเข้าไปในห้องเก็บเอกสารได้สำเร็จเห็นดังนั้นทุกคนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกภารกิจสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วต่อไปก็แค่รอให้หานอี้หาเอกสารเจอแล้วถอยออกมาอย่างปลอดภัยทว่าในวินาทีต่อมาวิกฤตก็มาเยือนอย่างกระทันหันลูกระเบิดเพลิงลูกหนึ่งพุ่งเข้าใส่ห้องเก็บเอกสารเปลวไฟลุกโชนขึ้นทันทีวินาทีต่อมารอบๆก็พลันมีเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นอสูรนับร้อยตนปรากฏตัวขึ้นจากทุกทิศทุกทางล้อมรอบห้องเก็บเอกสารไม่พวกเราถูกคนอื่นลอบกัดสีหน้าของฉินเฟิงมืดครึ้มลงทันทีแม้แต่อูเหลยที่ปกติใจดีก็อดไม่ได้ที่จะสบถออกมาเบาๆดวงตาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยไอสังหารมองไปรอบๆเพื่อหาคนที่ลอบลงมือข้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของอสูรอย่างใกล้ชิดในตอนนี้สีหน้าก็เปลี่ยนไปแล้วท่านหัวหน้ารองหัวหน้าพวกท่านดูสิอสูรระดับทองคำก็ปรากฏตัวแล้วสิ้นเสียงข้าอสูรสองตนที่ทั้งร่างปกคลุมด้วยเปลวไฟกำลังเข้ามาใกล้ที่ที่พวกมันผ่านไปล้วนถูกเผาไหม้ทำให้โรงงานร้างหลายแห่งกลายเป็นทะเลเพลิงในตอนนี้สีหน้าของทุกคนก็เคร่งเครียดขึ้นเบื้องหน้าพวกเรามีเพียงสองทางเลือกหนึ่งคือถอยกลับไปก่อนชั่วคราวหาตัวศัตรูที่ซ่อนอยู่แล้วค่อยดำเนินแผนการต่อแบบนั้นหานอี้จะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ก็บุกออกไปสู้กับอสูรคุ้มกันให้หานอี้ถอยแต่จะถูกศัตรูขนาบทั้งหน้าหลังข้ายังไม่เคยทรยศพวกพ้องเลยนะข้าพวเจ้าออกมาอย่างไรข้าก็จะพาพวกเจ้ากลับไปอย่างนั้นหน่วยรุ่งอรุณทั้งหมด บุกฉินเฟิงคำรามลั่นร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงกลายเป็นอสูรยักษ์ย้ายในทันทีกระโดดเพียงครั้งเดียวก็ลงไปยืนอยู่หน้าห้องเก็บเอกสารราวกับกำแพงขวางกั้นไม่ให้อสูรโดยรอบเข้ามาใกล้อูเลยกลายเป็นยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวก็เข้าร่วมสนามรบเขาอ้าปากกว้างคำรามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นก็บุกตะลุยฝ่าฝูงอสูรสังหารอสูรทีละตนกระเด็นออกไปในชั่วพริบตาอีกด้านหนึ่งก็กวาดล้างพื้นที่ว่างเปล่าขนาดใหญ่ในตอนนั้นเองโจเยเว่ที่กลายร่างเป็นนางปีศาจก็ไล่เวทเสร็จสิ้นร่างของเธอแผ่ไอเวทมนต์ลึกลับออกมาวินาทีต่อมาบนร่างของพวกเราสามคนก็ปรากฏโล่โปร่งแสงขึ้นคลื่นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหลังจากรวมร่างกับเจียงเฉินข้าก็ใช้เวทสายฟ้าทันทีวินาทีต่อมาสายฟ้าหลายสิบสายราวกับทันสวรรค์ฟาดลงมาอสูร20-30 ตนกลายเป็นเถ้าถ่านทันทีในจำนวนนั้นยังรวมถึงอสูรระดับเงินหลายตนด้วยแต่ใบหน้าข้ากลับไม่ยินดีมากนักเพราะสำหรับอสูรที่มีจำนวนหลายร้อยตนการหายไปเพียงไม่กี่สิบตนแทบไม่ส่งผลต่อสถานการณ์การรบที่สำคัญกว่านั้นคืออสูรระดับทองคำที่อยู่ไกลออกไปยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ในที่สุดอสูรเพลิงระดับทองคำก็มาถึงสนามรบมันอ้าปากกว้างพ่นเปลวไฟร้อนแรงออกมาสายหนึ่งอสูรยักษ์ย้ายเหวี่ยงหมัดเข้าใส่อสูรเพลิงอย่างแรงเปลวไฟปะทะกับหมัดเกิดคลื่นพลังงานรุนแรงกลับกลายเป็นว่าสูสีกันแต่ข้าสังเกตเห็นว่าโล่เวทมนต์ที่โจเยเว่เสริมพลังให้อสูรยักษ์นั้นแตกละเอียดในพริบตาอสูรเพลิงเปลวไฟของอสูรเพลิงเผาไหม้ร่างของอสูรยักษ์ย้ายอย่างต่อเนื่องปรากฏร่องรอยถูกเผาไหม้บ้างแล้วเห็นได้ชัดว่าพลังของฉินเฟิงสามารถต่อกรกับอสูรเพลิงระดับทองคำได้แต่การเผาไหม้ของเปลวไฟก็เป็นภาระหนักสำหรับฉินเฟิงเช่นกันแย่แล้วอสูรเพลิงอีกตนก็มาแล้วเสียงแหลมของโจเยเว่ดังขึ้นข้างหู ข้าหันไปมอง ก็เห็นร่างหนึ่งที่ควบคุมเปลวไฟ ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ครั้งนี้คงต้องพึ่งพวกเราเองแล้ว ยักย้ายโครงกระดูกขาวพุ่งเข้าใส่เปลวไฟโดยไม่ลังเล อสูรโจเยเว่เห็นดังนั้นก็ใช้เวท โล่เวทมนต์และเวทขับไล่ทันที แต่พลังระดับเงินของเธอมีผลจำกัด เปลวไฟทำลายโล่ได้อย่างง่ายดาย เผาไหม้โครงกระดูกของยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวจนดำเป็นตอตะโก พลังปฐพี โล่ทมิน อูเหลยก็ใช้ เวทมนต์สองบทเสริมพลังให้ตัวเองติดต่อกัน และโจมตีอสูรเพลิงอย่างรุนแรง แต่ก็ยังไม่สามารถกดดันอสูรเพลิงได้อย่างสมบูรณ์ เปรี้ยงคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น ก็แผ่ออกมาจากศูนย์กลางของทั้งสองคนทันที ดูเหมือนจะแข็งแกร่งเกินไป ในใจของอูเหลยพลันเกิด ความรู้สึกสิ้นหวังขึ้นมา ดูเหมือนจะสูสีกัน แต่การโจมตีแบบนี้เขาใช้ได้ไม่กี่ครั้ง บึ้มแต่ในวินาทีต่อมา เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอสูรเพลิงส่งเสียงดังลั่น จากนั้นก็ถอยหลังไป2-3 ก้าวท่านหัวหน้าอูเหลยรู้สึกมีกำลังใจขึ้น สิ่งแรกที่อูเหลยคิดถึง ก็คือท่านหัวหน้าลงมือแล้ว เพราะการต่อสู้ระดับนี้ มีเพียงผู้แข็งแกร่งระดับทองคำเท่านั้นที่สามารถลงมือได้ แต่เมื่อมองเห็นร่างที่ผลักอสูรเพลิงถอยไป เปลวไฟวิญญาณในเบ้าตาของยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาว ก็ลุกโชนอย่างบ้าคลั่ง หวังอวีไม่สีเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่ได้หันไปมอง ยังคงจ้องเขม็งไปที่อสูรเพลิงเบื้องหน้า การโจมตีเมื่อครู่ที่ได้ผล เป็นเพราะอสูรเพลิงกำลังต่อสู้กับยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวอย่างดุเดือดทำให้ละเลยตัวข้าไป แต่ถึงแม้ข้าจะเข้าร่วมด้วย พวกเราสองคนก็ทำได้เพียงแค่ต่อกรกับอสูรเพลิงได้อย่างสูสีเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป การโจมตีของพวกเราก็ไม่เฉียบคมเหมือนเดิม แม้แต่อุณหภูมิของเปลวไฟก็เริ่มส่งผลต่อข้า รู้สึกราวกับอยู่ในเตาหลอมกำลังจะถูกหลอมละลาย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราทุกคนจะทนไม่ไหว ในใจข้ายิ่งรู้สึกหนักอึ้ง ในตอนนี้พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้ว ท่านหัวหน้าภารกิจของผมสำเร็จแล้วฮึกหานอี้ ถือตู้เซฟสีเงินใบหนึ่ง วิ่งออกมาจากห้องเก็บเอกสาร แต่เมื่อเห็นสถานการณ์การรบภายนอก ก็ยืนนิ่งตะลึงงัน ในห้องเก็บเอกสาร เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดินและเสียงระเบิด ก็รู้ว่าข้างนอกน่าจะเกิดการต่อสู้ขึ้น ดังนั้นเขาจึงรีบค้นหาในห้องเก็บเอกสารอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่งยังไม่ทันได้เปิดก็รีบวิ่งออกมา แต่ไม่คิดว่าการต่อสู้ภายนอกจะเลวร้ายกว่าที่เขาคิดไว้มาก ถอยฉินเฟิงเหลือบมองเห็นหานอี้ จากนั้นก็ออกคำสั่งเสียงดัง พร้อมกันนั้นก็พยายามถอนตัว อีกด้านหนึ่งข้าและอูเหลยก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก การปรากฏตัวของหานอี้หมายความว่าภารกิจสำเร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องสู้ตายกับอสูรเหล่านี้ ทว่าอสูรระดับทองคำก็มีสติปัญญาไม่ได้กว่ามนุษย์ พวกมันก็มองเห็นเจตนาของพวกเราเช่นกัน จึงคำรามลั่นทันที วินาทีต่อมา เหล่าอสูรโดยรอบ ก็ราวกับถูกฉีดยากระตุ้น พลันคึกคักขึ้นมาทันที ตัดขาดเส้นทางถอยของพวกเรา ในตอนนี้ ความหวังที่เพิ่งจุดประกายขึ้นก็ดับวูบลงทันที ดวงดาวดวงหนึ่งร่วงลงสู่ก้นเหว ถูกฝังกลบอยู่ที่นี่แล้ว อสูรเพลิงมองดูทุกคนที่ถูกล้อมอย่างได้ใจ พวกมนุษย์อย่างเจ้า มีคำพูดที่ว่าไปลงนรกซะเถอะ ชินเฟิงตวาดอย่างโกรธเกรี้ยว พวกแกคิดว่าจะจัดการพวกข้าได้ง่ายๆงั้นหรือ ต่อให้ข้าต้องตายข้าก็จะเปิดทางเลือดให้ได้ ชินเฟิงตัดสินใจทันที ตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเพื่อเปิดทางให้ทุกคน ท่านหัวหน้าไม่ได้นะครับ อูเหลยคำราม ข้าก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ ในใจรู้สึกสะเทือนใจ ในตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าฉินเฟิงจะทำอะไร เผาไหม้เปลวไฟวิญญาณแลกกับพลังอันแข็งแกร่งในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้าทำเช่นนั้น ฉินเฟิงและวิญญาณอมตะที่ทำสัญญาด้วย อสูรยักษ์ย้ายจะถูกเผาไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน ท่านหัวหน้ารออีกหน่อยค่ะ หนูส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปแล้ว โจเยเว่ก็ส่งเสียงแหลมออกมาห้ามฉินเฟิง เผาไหม้ไม่ทันแล้ว สละชีวิตข้าคนเดียว พวกเจ้าทุกคนยังมีทางรอด1แลก4ข้าครั้งนี้คุ้มสุดๆ ฉินเฟิงหัวเราะอย่าง ความเป็นความตายในใจเขาไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ข้าพาพวกเจ้าออกมาอย่างไร ข้าก็ต้องให้พวกเจ้ากลับไปอย่างนั้น สิ้นเสียง ร่างของเขาก็เกิดความผันผวนที่ไม่มั่นคงขึ้น นี่คือลางบอกเหตุก่อนการเผาไหม้พลังวิญญาณ ฉินเฟิงอย่าเพิ่งครับเรื่องยังไม่ถึงขั้นนั้น ผมยังมีวิธี แต่ต้องใช้เวลา ในตอนนั้นเอง เสียงเย็นชาของข้าก็พลันดังขึ้นข้างหูทุกคน ทุกคนได้ยินดังนั้น ต่างตกตะลึงฉินเฟิงที่จะถามโดยไม่รู้ตัวว่า เจ้าจะมีวิธีอะไร บึ้มเสียงฟ้าร้องดังสนั่นฟ้าดิน ข้าไม่ได้ตอบ แต่เชื่อมต่อกับพลังฟ้าดิน เตรียมใช้เวทสายฟ้าอีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้ พลังสายฟ้ายังคงรวมตัวกันบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ฟาดลงมาเสียที เจ้าหนูนี่กำลังเตรียมการใหญ่ ในใจของฉินเฟิงพลันรู้สึกเย็นวาบ ในเมฆสายฟ้านั้น เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัว เพียงพอที่จะคุกคามระดับทองคำได้แล้ว หยุดมันสองตน เสียงของอสูรเพลิงระดับทองคำก็ทุ้มต่ำลง เย็นชาพวกมันก็สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามเช่นกัน แม้แต่อสูรระดับทองแดง และระดับเงินรอบนอกก็เริ่มตัวสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ อสูรเล็กที่บินได้ ร่างกายก็หุบปีกลงโดยไม่สามารถควบคุมได้ ร่อนลงบนพื้น อย่าให้พวกมันรบกวนหวังอวี ฉินเฟิงคำรามลั่น พุ่งหมัดไปข้างหน้า ทว่าในวินาทีต่อมา ดาบใหญ่ที่หลอมรวมจากพลังเปลวไฟอันไร้สิ้นสุด ก็ฟาดลงมา บ้าเอ๋ยฉินเฟิงสบถแต่การโจมตีนี้ก็เป็นการโจมตีเต็มกำลังของอสูรเพลิงเช่นกัน เขาไม่กล้าประมาท รีบหลบไปด้านข้าง โครม พื้นดินสั่นสะเทือน เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นไปหลายสิบเมตร ราวกับกำแพงไฟ ขัดขวางเส้นทางช่วยเหลือของฉินเฟิง ท่านหัวหน้าท่านไม่ต้องสนใจแล้ว ข้าต่อให้ต้องสละชีวิตนี้ ก็จะไม่ให้ใครมารบกวนหวังอวี ข้ายักย้ายโครงกระดูกขาวคำราม พุ่งเข้าใส่อสูรเพลิงตรงหน้าอย่างไม่คิดชีวิต อสูรเพลิงตนนี้ ก็หลอมรวม ดาบเปลวไฟยาวหลายเมตรเล่มหนึ่งเช่นกัน ฟาดเข้าใส่ยักย้ายโครงกระดูกขาว ถ้าแน่จริงก็ฆ่าข้าให้ตายสิ ถ้าฆ่าข้าไม่ตายพวกข้าจะฆ่าแกให้ตาย อู้เหลยคำราม พร้อมกันนั้น เขาก็ใช้ทักษะเสริมพลังให้ตัวเองอีกครั้ง แสงสีเหลืองดินและสีดำสลับกัน โลเวทมนต์เวทขับไล่ ด้านหลังนางปีศาจโจเยเว่คลื่นพลังวิญญาณบนร่างประตูออกมาติดต่อกัน ในเสี้ยววินาที ใช้เวทมนต์ดำสองบท ลงบนร่างของอูเหลยและอสูรเพลิงตามลำดับ พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องพวกพ้อง และลดพลังศัตรู บนร่างของยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาว ก็มีโล่เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง พลังของอสูรเพลิงก็อ่อนลงไปสองส่วน เครง เครงเครงภายใต้การโจมตีของดาบเปลวไฟ โล่เวทมนต์ที่นางปีศาจมอบให้พังทลายลงก่อน จากนั้นโล่ที่อูเหลยเสริมพลังให้ตัวเอง ก็แตกละเอียดตามไปด้วย เสียงแตกครั้งที่3ดังมาจากร่างของยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวเอง อุ้งเท้าหมีโครงกระดูกขาวที่ถูกเปลวไฟเผาจนดำเกรียมข้างหนึ่ง ถูกดาบเล่มนี้ฟันจนแหลกละเอียด จากนั้นดาบยาวเปลวไฟ ก็ฟันเข้าที่ร่างของยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวอย่างแรง เครงซี่โครงอีกหลายซี่ถูกฟันหักติดต่อกัน ยักษ์ย้ายโครงกระดูกขาวถูกดาบฟันกระเด็นไปไกล ตกลงไปนอกอาณาเขตเปลวไฟ ร่างวิญญาณอมตะได้รับบาดเจ็บสาหัส อูเหลยก็ไม่สามารถรักษาสภาพรวมร่างได้ กลับคืนสู่ร่างมนุษย์ อูเหลยนอนอยู่บนพื้น จ้องเขม็งไปยังอสูรเพลิงด้วยดวงตาสีแดงก่ำ ปังวินาทีต่อมา ดาบเปลวไฟในมืออสูรเพลิง ก็พังทลายลงในตอนนี้เช่นกัน กลายเป็นประกายไฟนับไม่ถ้วนระดับทองคำแล้วอย่างไร ก็ยังฆ่าข้าไม่ตายไม่ใช่หรือ ใบหน้าของอูเหลยปรากฏรอยยิ้มของผู้ชนะ เขาทำสำเร็จแล้วสำหรับคนทั่วไป การที่ระดับเงินต้านทานการโจมตี เต็มกำลังของระดับทองคำได้โดยไม่ตาย ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วทว่ามนุษย์ เจ้าดีใจเร็วเกินไปแล้วข้าโจมตีอีกครั้ง เจ้าจะต้านทานได้อย่างไร อสูรเพลิงใช้ทักษะอีกครั้ง ล้อมรวมดาบยาวที่ส่องประกายไฟขึ้นมาใหม่เล่มหนึ่ง เห็นดังนั้นสีหน้าอูเหลยก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แววตาฉายแววสิ้นหวัง